รีวิวนะฮะกับนาฬิกาที่ราคาเนี่ยถูกมากนะฮะตอนนี้ผมได้มา สามพัน บาท ประมาณ สามพัน บาทถ้วนนะครับผม Pagani Design นะฮะมันจะเป็นนาฬิกาหน้า Rolex Submariner เลยครับผมสีเขียวนะฮะตัวนี้อันนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ผมชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วก็จะเป็น Seiko นะฮะ Seiko ห้านะฮะหรือ Seiko เป๊ปซี่นั่นเอง Pagani เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นตัวเครื่องที่ตัวเดียวกับ Seiko เลยนะครับเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยสนใจในเรื่องของนาฬิกาที่ไม่อยากจะเสียเงินมากมายนะฮะในการเลือกซื้อนาฬิกามาขึ้นข้อสักเรือนหนึ่งนะฮะบางท่านเนี่ยก็จะมองว่ามีงบประมาณแค่ สามพัน ไม่เกิน ห้าพัน นะฮะท่านไหนเนี่ยที่ไม่ยึดติดในแบรนด์นะฮะตัวนี้เนี่ยผมมองว่าสวยเลยนะครับผมเพราะว่าเปิดกันออกมากล่องตัวนี้ก็จะมีเป็นผ้าเช็ดนะฮะเป็นผ้าชามัวนะฮะ โดยจะมีโลโก้เขียนว่า นี่อันนี้ก็จะเป็นรูป อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาที่โค้ดเข้ามาใกล้ๆนะฮะ bezel เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะฮะแล้วก็จะเป็น ตัวที่มันให้แสงนะฮะ ก็คือว่าตัวเก็บเรืองแสงเนี่ยหมุนได้นะ หมุนได้นะฮะไม่มี สะดุดเหมือนกันนะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวแว่นขยายสำหรับการดูวันที่ตัวเครื่องก็จะเป็นเข็มเดินนิ่ง นะฮะ มาดูตัวข้างหลังกันตัวสแตนเลสเนี่ยทำออกมาก็นะฮะน่าจะเป็นสแตนเลสเกรดเดียวกันด้วยตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะฮะปั๊ม Panigale ข้างในก็จะเป็นเครื่องตัวนี้อย่างนี้เลย เป็นระบบเดียวกับ Seiko เขาบอกว่าเป็นเครื่อง Seiko นะฮะในเว็บไซต์เขาบอกเป็นเครื่อง Seiko นี่ขอบข้างเขานะฮะแล้วก็เป็น bezel แล้วก็ มีการทำ อ่า เครื่องคร่าวๆนะก็ตรงนะผมลองใส่ดูก็ตรงแล้วก็เวลาขึ้นข้อนะฮะหมุนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการ ตั้งวันนะฮะส่วนถ้าดึงมาสุดนี่ ชุบก็จะเป็นการตั้งเข็มยาวนะฮะ ก็การตั้งการอะไรก็ไม่มีปัญหานะฮะก็จะคล้ายๆกัน กับนาฬิกาที่มันจะเป็นโซนนี้อยู่แล้วนะ Submariner เนาะ นี่นะฮะ เอาใหม่นะฮะผมตัวนี้ก็ถ้าเป็น Seiko เนี่ยสแตนเลสเนี่ย ผมทำหน้าสัมผัสของ Seiko เนี่ย เวลาสัมผัสผมว่า Seiko โอเคกว่านะฮะเนียนกว่านะฮะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตัวเครื่องเดียวกันแต่พอผมหันออกมาดูเนี่ยนะ ก็คล้ายๆกันเลยนะครับกลไกอะไรก็คล้ายๆกันแต่ตัวเนี้ยจะหนักกว่า ตัว Panigale เนี่ยจะหนักกว่าแต่ตัว Seiko เนี่ยจะเบานะฮะแล้วก็ตัว เข็มเข็มอะไรอย่างนี้รายละเอียดของสายของอะไรอย่างเงี้ย Seiko ก็ ทำออกมาได้ ผมผมให้ Seiko ทำมาได้ดีกว่านะฮะด้วยดีไซน์ของเขาเอ่ย แต่ตัวนี้ก็สวยนะครับ